สวัสดีครับ สำหรับในตอนนี้นะครับผมก็ตั้งใจทำวิดีโอนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะสื่อสารไปถึงทุกคนนะครับที่ดูทางช่อง Bit Investment ในเรื่องของประสบการณ์แล้วก็ความคิดที่ผมได้สั่งสมมาตลอดระยะเวลา 400 ตอนที่ผ่านมาเนี่ยมันทำให้ผมได้กลับมาทบทวนถึงแนวทางในการทำช่องนะครับแล้วก็หลายๆอย่างที่ผมคิดว่าจะปรับเปลี่ยนในเรื่องของการทำช่องนะครับ ย้อนกลับมาเนี่ยลองถามกลับมาดูตัวเองว่าในคำว่าการลงทุนเนี่ยสำหรับเพื่อนๆแล้วเนี่ยมันหมายถึงอะไร ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่หลังจากที่ได้ลองลงทุนแล้วก็ลองทำอะไรหลายๆอย่างใน Channel เนี่ยผมค้นพบ อย่างหนึ่งว่าการลงทุนเนี่ยมันเหมือนการออกแบบชีวิตนะครับ ทำไมผมถึงคิดอย่างนั้น มันมีหลายๆเรื่องราวที่มันผ่านมาในชีวิตผมเนี่ย แล้วผมไม่รู้ตัวมาก่อนว่าสิ่งที่ผมได้กระทำลงไปนั้นน่ะมันคือการลงทุนนะครับตอนแรกในขอบเขตของการลงทุนเนี่ยผมเข้าใจว่าการลงทุนเนี่ยมันคือต้องลงทุนในสินทรัพย์แต่เพียงอย่างเดียวนะครับ แต่พอเวลาผ่านไปเนี่ยปรากฏว่าผมได้ค้นพบว่าการลงทุนเองเนี่ยมันมีในมุมมองอื่นอีกนะครับ เรื่องความรู้ก็ถือเป็นการลงทุนนะครับเพราะว่าเวลาเราลงแรงอะไรลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ย สิ่งที่เราคาดหวังเนี่ยมันก็คือผลลัพธ์ที่มันจะเกิดขึ้นถูกไหมครับ การที่เราเนี่ยมาค้นคว้าหาความรู้เองเนี่ยก็เพื่อหวังที่ว่าผลของความรู้นั้นน่ะมันจะทำให้เราได้ประสบ ความสำเร็จหรือประสบกับดังที่เราเป้าหมายที่เราคาดหวังเอาไว้นะ แม้กระทั่งการ ออกกำลังกายเองเนี่ย เพื่อที่จะให้ได้สุขภาพที่ดีเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เป็นการลงทุนเหมือนกันนะครับ เรื่องของ การลงทุนที่เกี่ยวข้องกับสินทรัพย์เนี่ยมันเป็นก้าวแรกเนาะที่ผมได้เข้ามา ศึกษา ก่อนที่ผมจะทำ Channel เนี่ย แล้วก็มาศึกษาการลงทุนในโลกของคริปโตเนี่ยผมเองผมก็ศึกษาการลงทุน ในสินทรัพย์รูปแบบเดิมนะที่เป็นลักษณะของ traditional investment tools นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว stock หรือว่าพวกตราสารหนี้อะไรพวกนี้ เราก็เป็นคนที่ ไม่ได้เก่งอะไรเนาะแต่ว่าเรา พยายามที่จะศึกษานะเพราะว่าเราเองเราคาดหวังว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราไม่อยากให้ตัวเราเป็นภาระกับ ลูกเป็นภาระกับ หลานๆที่เวลาที่เราอายุเยอะขึ้นเราไม่มีกำลังที่จะทำมาหากินแล้วเนี่ย แล้วต้องมาอาศัย ลูกหลานเนี่ยผมก็ไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นนะมันก็เลยเป็นที่มาที่ไปที่ว่าทำไมเราถึงต้อง มาศึกษาการลงทุนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้มารู้จักตัว Bitcoin นะครับซึ่ง พอมารู้จักตัว Bitcoin เนี่ยแล้วเรามีความรู้สึกว่า ตัวข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับ digital currency เนี่ยหรือว่าตัวที่เป็น crypto currency เนี่ยมันน้อยนะครับเราก็เลยอยากจะ ศึกษาข้อมูลแล้วก็ไหนๆเราศึกษาแล้วเนี่ย เราก็เอาข้อมูลเนี้ยมาแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยเลยเนาะว่าสิ่งที่เราไปศึกษาค้นคว้ามาเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็มีรายละเอียดอะไรเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้มันเลยเป็นที่มาที่ไปนะครับ แต่หลังจากที่ ผมทำมา 400 episode เนี่ยผมก็ค้นพบว่า ในเรื่องของการลงทุนเองเนี่ยระหว่างทางที่ผมได้ดำเนินไปเนี่ย เข้าใจว่าตอนแรกมันลงทุนในสินทรัพย์อย่างเดียวนะแต่พอย้อนกลับมาดูเนี่ย การลงทุนผมเนี่ยมันมีอย่างอื่นแตกแขนงเข้าออกไปอีกนะ ผมก็เลยคิดว่า ในเรื่องของ การลงทุนเนี่ย ในทางช่องเนี่ยจะมีการปรับใน คอนเทนต์นะครับหลักๆเนี่ยก็ยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของการลงทุนแหละเนาะ ก็ยังเป็น investment แบบเดิมนี่แหละนะครับเพียงแต่ว่าในเนื้อหาเนี่ยมันอาจจะ แตกย่อยออกไป นอกเหนือจากเรื่องของตัว cryptocurrency นะครับ แต่เพื่อนๆล่ะมองว่าการลงทุนเนี่ย จริงๆแล้วในความหมายของเพื่อนๆเองเนี่ยเพื่อนๆมองว่า มันคืออะไร ในคอนเทนต์ที่ ผมตั้งใจจะทำ ใหม่เนี่ยอันแรกเนี่ยก็ยังเป็นเหมือนเดิมเนาะผมมองว่าเรื่องของการลงทุนใน Asset เนี่ย ก็ยังเป็นเป้าหมายหลักของผมอยู่นะครับ การลงทุนใน Asset เนี่ย มันคือการลงทุนในระยะยาวเนาะ ในสำหรับผมนะผมไม่ได้มองลงทุนในระยะสั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆที่ติดตามทางช่องเนี่ย แล้วคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นสายที่ลงทุนในระยะสั้นเนี่ยคอนเทนต์บางอย่างอาจจะไม่เหมาะแต่ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูถ้ามันมีประโยชน์ก็ มันก็น่าจะได้นะหรือถ้าคอนเทนต์ไหนมีประโยชน์ก็เลือกฟังเอาก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ตัวที่ผมมองเนี่ยมันจะคือเรื่องสุขภาพนะครับ เราเองเนี่ยเรา เคยมองไหมว่าเรื่องสุขภาพเองเนี่ยมันก็เป็นเรื่องการลงทุนเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราต้องใส่แรงลงไปในตัวระบบมีต้นทุนนะครับแต่เราก็คาดหวังว่าสุขภาพเราเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเอา เวลหรือว่าสินทรัพย์ที่เราไปลงอยู่ในฝั่งของ asset เนี่ยต้องขายออกมาเพื่อมารักษาตัวเองนะก็เดี๋ยว ในคอนเทนต์ในช่องเนี่ยก็จะเล่าให้ฟังว่าทำยังไงบ้างครับดีสุดก็คือทำยังไงก็ได้ให้เราป่วยน้อยที่สุดนะ <laughs> วิธีการที่ทำให้ป่วยน้อยที่สุดเนี่ย มันก็มีหลากหลายวิธีเนาะก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังแต่ว่าไม่ให้ป่วยเลยเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้เนาะเพราะว่าในชีวิตจริงเนี่ยสุขภาพเนี่ยมันเสื่อมถอยไปตามกาลเวลาอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราจะทำยังไงให้ ความเจ็บปวดนั้นมันบรรเทาหรือว่ามันชะลอให้มันช้าลงนะครับ อันที่3เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของความรู้นะครับ คือจริงๆโดยความรู้เนี่ยผมรวมไปถึงพวกหลักคิดหรือว่าปรัชญาอะไรพวกนี้ด้วยนะก็ผมก็กะว่าจะเอามารวมอยู่ตรงนี้แหละ นะครับ ก็คิดว่าคอนเทนต์ จะปรับเป็นลักษณะแบบนี้นะ3ส่วนนะครับในแง่ของการลงทุนง่ายๆก็คือลงทุนในสุขภาพลงทุนในสินทรัพย์และลงทุนในความรู้ความรู้เนี่ยรวมไปถึงหลักคิดและปรัชญาอะไรพวกนี้ด้วยนะ ทีนี้ในสินทรัพย์เนี่ย ก็แบ่งออกเป็น ผมใช้คำว่า traditional ใช่ไหม เป็นรูปแบบการลงทุนแบบเดิมๆนี่แหละแบบที่เรารู้จักเนี่ย เนาะกับเป็นลักษณะของ digital asset นะครับ ทีนี้ พอเล่าถึงจุดกำเนิดของ Bit Investment เนี่ย คือตรงนี้เลยครับ ผมเนี่ยเริ่มทำ Channel มาจากตรงนี้ เลยสีแดงๆเนี่ยนะครับ นี่ แต่ก่อนเนี่ยผมทำอยู่ตรงนี้แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ย ในแง่ของคอนเทนต์ผมจะเริ่มแตกขยายออกมาเนาะก็เพื่อนๆที่ติดตามก็เลือกฟังเอาก็แล้วกันนะเพียงแต่ว่าในประสบการณ์ที่ผมผ่านมาเนี่ยผมก็อยากจะแชร์ให้กับเพื่อนๆฟังว่า ผมคิดเห็นยังไงแล้วก็อันไหนที่เป็นประโยชน์ก็เลือกเอาไปแล้วกันเนาะ ทีนี้ในส่วนของ traditional investment tools แบบเดิมๆเนี่ย ผมใช้คำว่า traditional เนาะเพราะว่ามันเป็น ไม่ใช่แบบ modern แบบที่เป็น digital asset นะคือจริงๆมันอาจจะเป็น modern สำหรับคนอื่นก็ได้นะแต่ว่าสำหรับส่วนตัวผมจัดเป็นลักษณะของเครื่องมือการลงทุนแบบเดิมๆเนี่ย ก็ช่วงนี้เองเนี่ย ในแง่ของตัวตลาดทุนเนี่ยมันลงมาเยอะพอสมควรนะครับ แล้วใครที่สนใจในเชิง VI เนี่ย ผมก็คิดว่าผมพร้อมแล้วที่จะ เอาความรู้หรือว่าสิ่งที่ผมมีเนี่ยมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เล่าแบบ Public มากเนาะเพราะว่าหลายๆอย่างเนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจเนี่ยผมก็คิดว่าผมจะเปิดเป็นคอร์สเนาะซึ่งรายละเอียดของคอร์สเนี่ยเดี๋ยวผมขออุบไว้ก่อนนะมันมีหลายแบบแล้วก็ หลายราคาพูดง่ายๆคือในฟีเจอร์ฟังก์ชันของในแต่ละคอร์สมันก็จะแตกต่างกันไปเนาะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจเนี่ยผมอยากให้ลงทะเบียนไว้ก่อนนะเดี๋ยว ผมขึ้น QR code ไว้ให้แล้วเพื่อนๆก็สแกนนะครับทิ้งเอาไว้ก่อนนะแล้วก็ ตัว รายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมจะส่งไปให้ทาง อีเมลอีกทีหนึ่งนะครับก็สแกนไว้บน QR code นี้เนาะแล้วก็ยังไงเดี๋ยวคอร์สมีมาเนี่ยผมก็จะส่งรายละเอียดไปให้นะครับ ตัว traditional ที่ผมบอกเนี่ยก็ส่วนใหญ่ผมจะโฟกัสในสต็อกเนาะก็คือตราสาร ทุนเนี่ยกลุ่มของตราสารทุนนะครับ พูดง่ายๆก็คือหุ้นเนี่ยแหละเนาะ แล้วผมเน้นแบบ VI นะครับ value investment ครับตอนนี้เนี่ยผมกำลัง เรียนอยู่เป็นคอร์สของทาง Columbia University นะครับก็คิดว่า ใกล้จะจบละสักประมาณเดือนหนึ่งอีกเดือนหนึ่งนี่ก็จบละก็ รายละเอียดของตัวเนี้ยผมก็ได้ เทคนิคอะไรหลายๆอย่างเยอะแยะเลยมานะประกอบกับสิ่งที่เคยเข้าใจอยู่แล้วแล้วก็ เพื่อนๆที่เข้ามาอยู่ในกลุ่มเนี่ยผมคิดว่าน่าจะได้ส่วนที่เป็นการวิเคราะห์ในหุ้นพื้นฐานแต่ละตัวนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวส่งให้ทางอีเมลนะครับสำหรับคนที่สนใจก็สแกน QR code ไปก่อนเนาะ ทีนี้คำถามคือว่า ทำไมเราถึงต้องลงทุนนะครับลงทุนทั้ง 3 ส่วนเลยนะคือผมพูดรวมๆเลยนะทั้งด้านสุขภาพทั้งด้าน asset ทั้งด้าน knowledge เนี่ยสาเหตุก็เพราะว่าอย่างนี้ครับ คือถ้าเราตี quadrant เนี่ยของ ระดับความสำคัญเนี่ยนะครับหรือความเร่งด่วนเนี่ยผมให้แกนเนี้ย เป็นเรื่องของ impact คือผลกระทบเนาะ จริงๆเพื่อนๆอาจจะใช้คำว่า important ก็ได้หรือความสำคัญนะ แล้วก็แกนเนี้ยเป็น urgency หรือความเร่งด่วนนะครับ ถ้าเราพูดถึงเนาะในแง่ของ ขอโยกอันนี้นะurgency หรือความเร่งด่วนเนาะถ้าเราพูดถึงเวลาที่เราจะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างเนี่ย เวลาที่ ฝั่งนี้คือสูงเนาะฝั่งนี้คือฝั่งบวกเนาะฝั่งนี้ลบนะ ลบ เวลาที่เราพิจารณาว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งควรจะทำเนี่ย เรา พิจารณาอยู่2เรื่องใช่ไหมว่าผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นกับชีวิตเรากับความเร่งด่วนเนี่ยถ้ามันสูงมากๆเนี่ยยังไงเราต้องตัดสินใจทำก่อนอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของ สิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันเนี่ยถ้ามันเกิด quadrant เนี้ยเนี่ย อ๋อผลกระทบกับชีวิตสูงความเร่งด่วนก็สูงอันเนี้ยเราจะเลือกยกระดับมาเป็น priority อันดับหนึ่งทำก่อนนะครับอย่างเช่นเราเจ็บป่วยมากอย่างเงี้ยยังไงเราก็ต้องรีบรักษาก่อนถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดว่า เป็นเรื่องที่ผลกระทบกับชีวิตเราต่ำนะครับ แล้วก็ความเร่งด่วนก็ต่ำนะครับเราจะเลือกทำมันทีหลังเลยอันเนี้ย priority เนี่ยมันจะเป็นท้ายๆเลยถูกไหม แต่ว่า ไอ้ที่มันจะเป็นปัญหาเนี่ยมันคือ ความเร่งด่วนเนี่ยก็ไม่ได้มากนะครับแต่ impact สูงนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ฟังไอ้เนี่ย มันเราจะจัดไม่ค่อยออกว่า เอ๊เราจะทำก่อนดีหรือทำหลังดีแล้วมันจะมีไอ้อันที่ urgency มากๆแต่ความเร่งด่วนต่ำๆเนี่ย เราจะไขว้เขวเราจะเลือกไม่ออกแต่ถ้าเรามาลอง plot ใน matrix นี้นะเราจะรู้เลยว่าเราควรจะเลือกทำอะไรนะครับผมยกตัวอย่างเช่นถ้าเรามีเงินอยู่100,000นะครับถ้าเรามีเงินอยู่100,000นะ สิ่งที่ Impact มันสูงมากกับชีวิตเราเลยเนี่ยมันคือเงินที่จะเอาไว้กินไว้ใช้ตอนแก่ใช่ไหมแต่เราจะไม่ค่อยนึก เพราะ urgency เนี่ยมันต่ำความเร่งด่วนมันต่ำโอ้ยเดี๋ยวค่อยไปคิดเดี๋ยวอีก10ปีเดี๋ยวค่อยเก็บนะครับเดี๋ยว พรุ่งนี้ค่อยเก็บนะครับมันจะเป็นอย่างนั้นอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องพวกนี้มันจะมาตกอยู่ quadrant นี้ครับ มันจะมาตกอยู่ quadrant นี้ครับ นี่ครับ แล้วเงิน 100,000 เนี่ยมันจะไม่ได้เอามา คิดที่จะลงทุนนะครับมันจะกลับมาอยู่ตรงนี้ครับ ซื้ออะไรครับ ซื้อ iPhone ซื้อของที่เราอยากได้ซื้อของที่อาจจะไม่ได้จำเป็นมาก แต่ว่าเร่งด่วนเพราะว่า มันเพิ่งออกมารุ่นใหม่ล่าสุดนะแล้วก็ พอเวลารุ่นใหม่ออกมาปุ๊บโทรศัพท์เครื่องเก่า มีปัญหาทันทีหงุดหงิดแล้วเราอยากได้เครื่องใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ปัญหามันคือไอ้2 quadrant นี่แหละที่เราตัดสินใจกันไม่ค่อยออกเนาะ เรามักจะเอาเรื่องด่วนที่ไม่สำคัญเนี่ย มาชนะ เรื่องไม่ด่วนแต่สำคัญเสมอนะครับ เรื่องเงินออมเนี่ยสำคัญมากๆนะที่เราจะทำให้ยังไงให้เรามี กินไปยันจนตายเนี่ย เพราะว่าอะไร เพราะว่าช่วงเวลาที่เราทำงานได้มันมีจำกัดเนาะแล้วแต่เวลาที่เราอายุยืนเนี่ยอายุยาวๆเนี่ยโดยที่ทำงานไม่ได้เนี่ย มันอาจจะยาวกว่าช่วงเวลาทำงานของเราก็เป็นไปได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะทำยังไงเราถึงจะ มีกินไปจนถึงตอนแก่เนี่ยอันนี้มันเป็นเรื่องที่ ผมเนี่ย มักจะกังวลนะแล้วก็พยายามจะวางแผนทำยังไงไม่ให้เป็นภาระ แล้วพอมาพลอตตรงนี้เราจะเห็นภาพเลยนะว่า เวลาเราให้ความสำคัญเนี่ยเราจะให้ความสำคัญกับเรื่องที่มันด่วนนะแต่มันไม่ได้สำคัญเสมอใช่ไหมซื้อโทรศัพท์เนี่ยมันไม่ได้ด่วนขนาด คือมันด่วนนะแต่มันไม่ได้สำคัญขนาดนั้น แต่เรื่องที่สำคัญมากๆเนี่ยเราไม่เคยเจียดนะเพราะฉะนั้น เราเนี่ยจะทำยังไงเราถึงจะ balance สิ่งที่เราดำเนินชีวิตเนี่ย ให้มันสามารถที่จะดำเนินไปได้ โดยที่เราไม่ บีบคั้นใจเราเองเราไม่เครียดนะครับ iPhone ก็ยังซื้อได้ แต่ว่าส่วนที่เราทำเพื่ออนาคตเราก็ได้ทำเนาะอย่างเช่นการแบ่งสัดส่วนใช่ไหมเรามีเงิน100,000อย่างที่ผมบอกแทนที่เราจะไปเอาซื้อ iPhone ทั้งหมดแล้วก็เอามากินมาใช้เนี่ย เราก็แบ่งเป็นสัดส่วนของเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ว่าเราจะเงินมากเงินน้อยเนี่ยผมว่าการแบ่งสัดส่วนเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นวิธีที่ดีมากๆที่ทำให้เราเนี่ยยังคงทำในเรื่องที่ มี Impact สูงและมี Urgency ต่ำไปได้ขนานกันไปเรื่อยๆได้นะครับเพราะว่าถ้าให้เราไปเก็บเอาตอนอายุ50เนี่ย มันอาจจะไม่ทันการแล้วก็เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมจะเอาเรื่องของการ กดอดออมเนี่ยมาเล่าให้เพื่อนฟังแล้วกันว่า ลักษณะของการออมบนสินทรัพย์ที่มีคุณภาพเนี่ยมันทำให้เราสามารถเอาทบต้นทบดอกไปเนี่ยแล้วมันทำให้ พอร์ตของเราเนี่ยมันใหญ่ขนาดไหนเนาะ ประเด็นมันคือ เรื่องของความมีวินัยเรื่องของความคิดที่เราคิดจะออมเนี่ยอันนี้สำคัญมากๆเพราะว่าถ้าเราไม่มีเรื่องพวกนี้เนี่ย โอกาสที่เราจะทำเนี่ยมันจะน้อยมากนะครับ สำหรับผมแล้วเนี่ยการลงทุนเองเนี่ยมันก็คือการออกแบบชีวิตนั่นแหละครับเราอยากให้ชีวิตเราเป็นยังไงในอนาคตเนี่ยเราก็ต้องเริ่มออกแบบแล้วก็เริ่มทำตามแผนที่เราวางไว้นะครับตัว framework ที่ผมใช้เสมอนะในการทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะมี หลักๆอยู่แค่4เรื่องเองนะครับเรียกสั้นๆเนาะว่า P D C A นะครับ ย่อมาจากอะไร ย่อมาจาก Plan Do Check Act นะครับ ตอนแรกเลยเนี่ย เราก็ต้องวางแผนก่อน ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เนาะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ ทำมันต้องลงมือทำครับ ถ้าไม่ลงมือทำนะ ไม่มีทางรู้เลยว่าสิ่งที่เราวางแผนไว้เนี่ย มันทำได้จริงตามที่เราคิดหรือเปล่า แล้วก็ถ้าเรามัวแต่คิดนะ มันก็ได้แต่คิดนะฮะ มันไม่มีทางประสบความสำเร็จ นะครับ สิ่งต่อมาที่สำคัญก็คือการเช็คนะครับ เมื่อเราได้ลงมือทำแล้วเนี่ย เราต้องมาตรวจสอบว่า สิ่งที่เราทำเนี่ย มันเป็นไปตามสิ่งที่เราวางแผนไว้หรือเปล่า มันเป็นไปตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้หรือเปล่านะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มา action นะครับ action เนี่ยความหมายคือว่า เราต้องไปปรับปรุงแก้ไขในสิ่งที่หลังจากเราเช็คแล้วเนี่ยว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยมันห่างไปจาก เป้าหมายมากขนาดไหน ถ้าห่างเราก็ต้องปรับแผนนะครับ แล้วก็วนกลับไปทำใหม่นะครับ วนกลับไปวางแผนใหม่ คือ action เนี่ยมันหมายถึงว่าการ correction มันนั่นแหละ ถ้าเกิดว่าอันไหนดีอยู่แล้วก็รักษามาตรฐานนั้นไว้ ถ้ามันยังไม่ถึงเป้า เราก็ปรับปรุงแผนนะครับ เพื่อที่จะไปดำเนินการต่อนะครับ ตัว framework ที่ใช้มันก็ของผมก็จะมีประมาณนี้ plan do check act ง่ายๆนะฮะ ตัวที่ผมใช้ทำ YouTube ก็เหมือนกันนะครับ ผมวางแผนนะครับ แล้วผมก็ วางแผนเนี่ยไม่ต้องยาวมากนะครับ เพราะว่า โลกมันเปลี่ยนตลอดนะ เราก็วางสั้นๆว่าเรามีกรอบหรือ การทำงานยังไงนะครับ แต่ว่าเรามีเป้าชัดแล้วว่าเราเห็นภาพว่าเราจะเป็นอะไรเนาะ เราก็ดำเนินการตามนั่นแหละ แล้วทีนี้เนี่ยพอหลังจากที่ ทำทั้งหมดแล้วเนี่ย มันจะวนอยู่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ มันจะ continuous improvement ของ ต่อไปเรื่อยๆ คือมันจะพัฒนาอยู่เรื่อยๆ มันจะไม่มีวันจบเนาะไอ concept ของ PDCA เนี่ยครับ นะมันจะไม่จบนะ มันก็จะไปของมันเรื่อยๆ มันจะพัฒนาของมันต่อไปเรื่อยๆ การลงทุนก็เหมือนกันครับ การลงทุนเราเองเราก็ต้องวางแผนนะครับ แล้วก็ลงมือนะครับ เสร็จแล้วก็คอยมาเช็คตลอดว่ามันเป็นไปตามที่เรา คาดการณ์ไหม ถ้าไม่เราก็ต้องปรับแผนนะครับ ปรับพอร์ต rebalance พอร์ตอะไรก็ว่าไปนะครับ อันนี้หลักๆคร่าวๆเลยที่สิ่งที่ผมได้เรียนรู้มานะจากประสบการณ์นะแล้วก็เอามาทดลองใช้นะครับ YouTube หรือ Channel ผมก็ใช้วิธีการแบบนี้แหละนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ย ได้เข้าใจว่าตอนนี้เนี่ยทำไมคอนเทนต์ผมเนี่ยมัน extend ออกไปมากกว่าตัว cryptocurrency หรือว่าตัวที่เป็น digital asset เนาะสาเหตุก็เพราะอย่างนี้แหละนะครับผมอยากเอาประสบการณ์ที่ผมได้ เรียนรู้เนี่ยมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง จน เนี่ยล่าสุดที่ผมเริ่มเปลี่ยนตัวโลโก้ของตัว Bit Investment เนาะ สาเหตุเนี่ยเพราะว่า อะไร เพราะว่าผมเนี่ยเชื่อว่าการลงทุนเองเนี่ยมันคือการออกแบบชีวิตนะครับ investment ในความหมายของผมเนี่ย มันคือการออกแบบชีวิตของเราเองนะครับ คือ สิ่งที่ผมเล่าให้เพื่อนๆฟังทั้งหมดในช่องเนี่ยมันเป็นเหมือนเครื่องมือเนาะในการที่เพื่อนๆจะเอาไปประยุกต์แล้วก็ออกแบบเป็นของตัวเองนะครับ เพราะผมเชื่อว่ามันไม่มีสูตรสำเร็จอะไรที่มันตายตัวที่ทุกคนทำตามๆกันแล้วเนี่ยมันจะสำเร็จได้เหมือนกันนะครับ แต่ละเรื่องแต่ละราวมันก็มีบริบทของตัวเองนะครับ ชีวิตใครเนี่ยมันก็จะมีรูปแบบของตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย การทำตามกันมันไม่ได้หมายความว่าจะการันตีความสำเร็จนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเข้าใจเครื่องมือในแต่ละตัวเนี่ย เพื่อนๆสามารถหยิบเอาเครื่องมือเนี่ยไปออกแบบวิถีชีวิตของตัวเองได้ ไปออกแบบ เป้าหมายของชีวิตตัวเองได้เนาะแล้วก็สามารถที่จะมีกระบวนการในการที่จะปรับเปลี่ยนนะครับกลยุทธ์เพื่อที่จะ ให้ไปถึงเป้าหมายของตัวเองได้นะครับ ก็หลักๆถ้า พูดถึงช่อง Bit Investment เนี่ยผมก็อยากให้เพื่อนๆจำว่าผมมีความเชื่อมั่นว่าการลงทุนเนี่ยมันคือการออกแบบชีวิตของเราเองนี่แหละ แล้วก็ ใน คอนเทนต์ที่ผมพยายามทำทั้งหมดในช่องเนี่ย โดยหลักแล้วเนี่ยผมก็อยากให้เพื่อนๆมีเครื่องมือนะครับที่จะเอาไปออกแบบชีวิตของตัวเองนะครับ ถ้านึกถึง Bit Investment ก็นึกถึงเครื่องมือที่จะออกแบบชีวิตนะครับสำหรับตอนนี้คงต้องจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ